ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กลับมาอีกแล้วตอนเช้าๆของสวีเดน เช้าเกือบเที่ยงจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> ส่ำเที่ยงแล้วจ้ะพี่น้องจ้า กลับมาอีกแล้วกับ Time to be happy Channel เนาะจ้ะพี่น้อง by เล็กสวีเดนจ้ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศสวีเดนในหิมะลงปล่อยๆจ้ะพี่น้อง หิมะลงปล่อยๆ แต่ว่าก็รู้สึกบ่หนาว ถ้าสมมุติหิมะบ่ตกนี่สิเป็นเย็นๆ เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งเนาะจ้ะพี่น้องจ้า จ้า มื้อนี้เล็กกะสิมา <coughs> ปั๊มต้นคริสต์มาสลงจ้ะพี่น้อง ปั๊มต้นคริสต์มาสลง เพราะว่ามันได้เวลาของเขาแล้วนะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็ปีหน้าจั่งมาปลูกเขาใหม่เนาะจ้ะพี่น้องจ้า จ้า แล้วก็เข้ามาทักทายพี่ๆน้องๆเฮาจ้ะพี่น้อง เข้ามาทักทายพี่ๆน้องๆเฮา แล้วก็เล็กปั๊มอันนี้เฮ็ดอีกจักหน่อย เดี๋ยวเล็กก็สิได้เข้าประชุมจ้ะ เข้าประชุมกับ Arbetsförmedlingen นะจ๊ะพี่น้อง กรมแรงงาน คือเล็กว่าล่ะจ้ะพี่น้อง ประชุม คันเฮาบ่เข้าร่วมประชุมก็คือว่าล่ะจ้ะ แนวเฮากินเงินเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็บ่ให้เฮาอยู่ฟรีดอกจ้ะพี่น้อง ก็ประชุมพอได้เงินค่าน้ำปูน้ำปลาจักเล็กจักน้อย พอได้มีเงินติดกระเป๋าเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดงานนะจ้ะพี่น้อง ก็เลยขอเงินในกินเงินคนตกงานกับไอ้ทางรัฐบาลเพิ่นไปก่อนนะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้เล็กก็สิมาเก็บอันนี้ลงจ้ะพี่น้อง เก็บอันนี้ลงเสร็จ หลังจากเฮ็ดธุระเสร็จแล้ว ธุระทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จแล้วก็เล็กว่าสิเข้ามาคุยเรื่องนั้นล่ะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าคลิปก่อนที่เล็กเฮ็ดไป คลิปมื้อวานเนาะจ้ะพี่น้อง เล็กว่าสิมาเว้าเรื่องประสบการณ์ของเจ้าของล่ะจ้ะ ถืกฝรั่งเทจ้ะพี่น้อง ถืกฝรั่งเทแบบว่า เทแบบดิบๆนะจ๊ะพี่น้อง แบบว่าบ่ตั้งโตนะจ๊ะพี่น้อง แบบว่าคล้ายๆว่าเจ็บแบบว่าจำไปอีกนานนะจ๊ะพี่น้อง เจ็บ เจ็บคักจ้ะพี่น้อง ก็เลยเล็กว่าสิเข้ามาเฮ็ด แต่ความคิดของเล็กกะ เล็กคิดว่าทุกคนก็มีสตอรี่ มีอิหยังก็ประสบการณ์ แต่ละคนก็แตกต่างกันไปเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ละคนก็แตกต่าง มีเรื่องราวของชีวิตต่างๆนานา บางคนก็อาจสิคิดว่าเป็นหยังเล็กจั่งต้องออกมาเว้าประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้อง แต่เล็กก็ออกมาเว้าก็คล้ายๆว่าเฮามาแชร์ประสบการณ์เนาะจ้ะพี่น้อง ที่ว่าเฮาฮู้ๆมา บางคนก็สิคิดว่ามีแต่ไอ้คนไทย มีแต่แม่ญิงที่ว่าสิไปหักอกฝรั่งนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่าเล็กบอกเลย ไม่ ไม่จ้ะ บ่แม่นเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะ มัน มันหักอกกันได้ทุกคน บ่ว่าแม่หญิงผู้ชายจ้ะพี่น้อง บ่ว่าทุกประเทศ บ่ว่าแต่เกี่ยวแต่กับฝรั่งเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็แต่ว่าความทรงจำของเล็กนี่ เป็นหยังคือเจ็บบ่เคยลืมจ้ะพี่น้อง มันก็มีความเป็นไปเป็นมาจ้ะพี่น้อง คนแรก คนแรกแล้วก็โดนเทจ้ะ โดนเทแบบว่านะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเล็กสิมาเว้าสู่ฟัง แต่ว่ามันอาจสิเป็นเรื่องราวที่แบบว่าเล็กบ่รู้ว่าเล็กสิสามารถเว้าแบบช็อตๆ ได้บ่ สั้นๆ ได้บ่นะจ๊ะพี่น้อง แต่ถ้าสมมุติมันยาวเกินไป เล็กก็บ่อยากให้มันยาว ถ้าสมมุติมันยาวเกินไป เล็กก็สิขอพี่น้องเนาะจ้ะ คือแบบว่าเล็กสิเฮ็ดเป็นตอนเป็นตอนไปเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเป็นตอนเป็นตอน เป็นขั้นเป็นตอน มันจั่งสิได้รู้ว่า เออ ความเป็นไปเป็นมาจั่งใด ถ้าสมมุติเล็กสิไปตัดตอนเอาเลยจ้ะ ไปตัดตอนเอาตอนเทเลย พี่น้องอาจสิบ่เข้าใจว่า เอ๊ะ เป็นหยังคือโดนเท ประมาณนี้นะจ๊ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเล็กต้องเฮ็ดเป็นตอนจ้ะพี่น้อง ให้พี่น้องเข้าใจเล็ก แต่ว่าที่ว่าเล็กสิเฮ็ดออกมานี่ก็เล็กบ่อยากให้ดราม่ากันเนาะจ้ะพี่น้อง ก็คิดซะว่าฟังไปเป็นคล้ายๆ ว่าม่วนๆ เป็นชิลๆ ไปจ้ะพี่น้อง ถือซะว่าฟังอีหยังก็นิทานกล่อม <laughs> ฟังนิทาน หรือเรื่องราวของแม่ญิงคนหนึ่งที่ว่า แล้วก็ที่ว่าโดนเทแบบบ่รู้เรื่องนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมันก็สิเป็นไปเป็นมา ก็ค่อยๆ ไล่ๆ ไปทีละตอน แต่ว่าเล็กก็สิบ่เฮ็ดหลายตอนดอกจ้ะพี่น้อง พยายามสิตัดเคิ่งตัดกลางออกไปจ้ะพี่น้อง ก็สิพยายามเฮ็ดรวบรัดที่สุดจ้ะพี่น้อง ก็มาแชร์ประสบการณ์จ้ะ เดี๋ยวคลิปนี้เล็กก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อน แล้วก็สิเฮ็ดอันนี้ก่อน แล้วก็สิเข้าประชุมเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วก็เล็กจั่งสิออกมาแชร์ประสบการณ์เรื่องโดนเทจ้ะพี่น้อง โดนเท แล้วก็ก่อนอื่นก็เล็กก็ขอขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าเล็กเฮ็ดอันใดผิดพลาด หรือว่าเว้าอันใดผิดพลาดไปก็ซอยติติงจ้ะ คอมเมนต์เล็กมาได้เนาะจ้ะ คอมเมนต์คล้ายๆ ว่าแนะนำ คล้ายๆ ว่าคุยกันนะจ๊ะพี่น้อง คุยกัน เออ เล็กเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้เด้อ แล้วก็มีอันใดบ่สมมาพาควร มีอันใดบ่ดีจ้ะ แนะนำเล็กมาได้จ้ะพี่น้อง เล็กก็เฮ็ดไปตามที่ว่าเล็กคิดนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ จ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง คลิปนี้เล็กเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ พากันดูแลสุขภาพด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง คลิปหน้า แล้วก็มาติดตามว่าเป็นหยังเล็กจั่งโดนเทจ้ะพี่น้อง แล้วก็มันสิเป็นเรื่องราวจั่งใดก็ค่อยๆ มาฟังมาคุยกันเป็นตอนไปเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ะ บ๊ายบายจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเล็กมาจ้ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า ดูแลสุขภาพด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ ลงละจ้าลงหม้อแล้ว ลงถุงละจ้าพี่น้อง เก็บไว้ปีหน้าจ้าพี่น้องจ้า <laughs> เก็บไว้ปีหน้าค่ะ <coughs> โอ้ย เล็กขัวไอ้ เล็กเฮ็ดแนวกิน เล็กเฮ็ดแนวกินจนฉุนมันฉุนบักพริกคักหลายจ้ะพี่น้องบักพริก ขัวบักพริก <laughs> ขัวบักพริกตำแจ่วซั่นเด้พี่น้อง ก็เลยฉุนบาดนี้ โอ้ย ก็เว้าไปว่าจบแล้วยังมาเว้าอยู่เนาะจ้ะพี่น้องจ้าโอเคจ้ะบ๊ายบายจ้ะไปแล้วพี่น้อง